ໂອເຄ ກໍມາພົບກັບຊ່ອງ X four Y ไซน้อย Channel เนาะ ซึ่งก็ไปรับชมคลิปก็เข้าไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แด่ <laughs> ก็คือตามสคริปต์เนาะเราสิมาเฮ็ดทำการเบลอรูปภาพเนาะ เบลอรูปภาพแบบรวดเร็วก็บ่เร็วปานใดสำหรับคนที่ยังบ่รู้เนาะ คนที่รู้แล้ว หรือว่าเพิ่นที่รู้แล้วมีวิธีอื่นมาแชร์ก็แชร์ได้สำหรับข้อยนั้นข้อยจะมักใช้วิธีนี้ ขั้นตอนทำอิฐเราก็เข้าไปที่ Play Store เพื่อเสิร์ช iPhone ก็ App Store พิมพ์คำว่า PicsArt P I C R เอ้ย P I C S A R T เตรดเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลด เฮ้ย มันให้อัปเดตแล้ว พอเรากดดาวน์โหลดแล้วเนาะสอนปันสู่ไปเล็กน้อยโหลดก็สิพูรู้หมดแล้ว แล้วก็เปิดแอปขึ้นมาเลย ซึ่งนี่จะเป็น อี พี หนึ่งเนาะเราจะค่อยๆสอนไปเทื่อละน้อยเนาะ ตามที่เราได้ศึกษาเรียนรู้มาไอ้มันเตยบ่ได้เอ่ยก็ได้เนาะ เข้ามาหน้านี้โฆษณาออกไป แล้วก็เข้ามาที่ไม้บวกแป๊บไม้บวกปุ๊บ แล้วก็เข้าไปที่รูปทั้งหมด เฮ้ย มีรูปสาว เข้ามาที่รูปทั้งหมดเนาะ แล้วเราก็มาเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะเบลอเบลอ สมมติว่าข้อยจะเลือกรูปพนาน้องสาวเนาะ รูปอันนี้เนาะ มันมักมีโฆษณา โอเค เมื่อมันเป็นรูปแบบนี้ เราเราต้องการจะเฮ็ดມົວง่ายๆเลย ขั้นตอนแรกเข้าไปวันนี้ เอฟเฟกต์ แล้วก็เลื่อนมาที่อันน่ะเลื่อนทางเตยนี่เนาะ ต้องซื้อทางลมนี่เนาะ ให้มันเป็นไม่ชัดนี่เนาะ แล้วก็เลือกตามสไตล์เด้ตอนนี้มันเบลอหมดเลยแฮงเอาขึ้นแฮงเบลอหลาย หรือเราเพียงต้องการเบลอแต่บอลหรือบอลหนึ่งบ่ตามลูกศรนี่ประมาณนี้เด้ง่ายๆเนาะ เลือกเอฟเฟกต์ที่ท่านต้องการ สำหรับข้อยแม่นข้อยจะมักเสิร์ชตัวทำอิฐนี่แหละ เฮ็ดเพื่อเขาเห็นเลย <laughs> หรือว่าตัวนี้นี่มันรู้สึกว่าคักอยู่เดะแล้วก็กดติ๊กถูกไป จากนั้นกดบันทึกเนาะ โฆษณาออกมาติ๊กออกไป แล้วก็บันทึกเข้า บันทึกไปแล้วเรียบร้อย แล้วเข้ามาเบิ่งที่แกลเลอรี่เราเลยชุบชุบชุบเลื่อนมาที่ไฟล์ PicsArt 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 อยู่ไสจะอยู่ไสก็คือเมื่อเราบันทึกมามันก็จะเข้ามาอยู่ในโทรศัพท์เราทันทีเลยเนาะ ก็แบบนี้เลยเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้ออย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้เด้ขอสักสองไลค์เด้ก็พอละ ขอบใจหลายๆที่รับชม บ๊ายบาย เออขอบใจอันน่ะเจ้าของรูปภาพเด้อ.